สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TANs ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ที่หลายๆคนก็เรียกร้องไว้ตั้งนานแล้วนะครับผม iPhone 13 Pro ปะทะ Google Pixel 6 Pro ตัวไหนดีตัวไหนเด็ดด้านไหน ไปดูกันครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุน Rule of TANs Channel ได้เนี่ย ลองเช็คใน description ตรงใต้วิดีโอนะครับผมจะมีช่องทางการช่วยสนับสนุนช่องอยู่นะครับผมก็ฝากตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe Rule of TANs Channel ด้วยนะ ก็เป็นเวลาประมาณกว่า สี่ เดือนแล้วนะครับ ที่ได้ใช้ iPhone 13 Pro มาตั้งแต่เดือน สิบ เนาะผมรับเครื่อง Day วันเลย แล้วก็เป็นเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ ที่ได้ปล้ำกับเจ้า Pixel 6 Pro มา ก็ Pixel 6 Pro เนี่ยผมรีวิวไปแล้ว สอง รอบนะครับ เป็นรีวิวตอนแรกนะครับ รีวิวตัวธรรมดาใช้งาน ห้า วันสบายๆเนี่ยไปรอบหนึ่งแล้วก็รีวิวหลังจากใช้งานไปประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนเนี่ยแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เช็คได้เดี๋ยวแปะไว้ให้ใน description แล้วก็บนตัว i มุมบนซ้ายของผม มุมบนขวาของผู้ชมครับ ส่วน iPhone 13 Pro เนี่ยผมรีวิวไปครั้งเดียวเนาะแล้วก็มีแผนกำลังจะรีวิวตัว long term review อยู่เร็วๆนี้นะครับ ก็ติดตามรอดูแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าให้สรุปสั้นๆคือทั้งคู่เป็นมือถือที่สมควรค่าแก่การเป็นเรือธงระดับบนๆในตลาดของทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตัวไหนถ้าถูกใจไลฟ์สไตล์เนี่ยผมมองว่าไม่เสียใจแล้วก็น่าจะไม่ผิดหวังทั้งคู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เขาเรียกว่าแบบโอเคกับทั้งสองระบบ แล้วก็กำลังหาตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ฟันธงให้หรอกแต่ว่าน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจไปนะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่งมันก็อยู่ที่บุคคลคนที่เลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้เองใช่ไหมล่ะ แล้วก็ส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ยให้ผมฟันธงตัวที่ดีกว่าเลยตัวนึงเนี่ยผมก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยผมก็ daily drive ทั้งคู่นะครับมาเป็นเวลาระยะประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ค้นพบว่าทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูกันดีกว่า โอเค disclaimer ก่อนนะครับ คลิปวิดีโอการเปรียบเทียบ vs Style Rule of TANs Channel เนี่ยจะไม่มี insert แล้วก็ไม่มี B-roll เยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เต็มๆของทั้งคู่เนี่ยผมแนะนำให้ดูรีวิวจากทั้ง สอง ตัวก่อนที่จะมาดูคลิปรีวิวนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นเหมือนการสรุปแล้วก็การตามอัปเดตต่างๆ ที่ผมได้ใช้งานไปแล้วสักระยะหนึ่งกับทั้งคู่เนี่ยว่าตัวไหนมันเป็นอะไรยังไงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปสองอันนั้นก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เนาะก็ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวเริ่มที่ดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์ form factor การจับถือ แล้วก็วัสดุตัวเครื่อง build quality อะไรพวกนี้เนี่ยสำหรับ iPhone 13 Pro ผมมองว่าขนาดมันกำลังพอดีและพอเหมาะสำหรับขนาดของ สิบสาม Pro เนี่ยผมกำลังโอเคนะ ประมาณ หก นิ้วเนี่ยเล็กกว่าไอ้ Pixel หก ตัวเล็กซะอีกนะครับ ผมมองว่าขนาดนี้กำลังโอเคสำหรับมือไซส์ผม แล้วก็เชื่อว่ามือไซส์คนไทยหลายๆ คนที่ไม่ได้มือใหญ่มากเนี่ยก็น่าจะโอเคกับ iPhone 13 Pro มากกว่า เพราะว่าใช้งานได้ถนัดมือกว่า handy กว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักของ iPhone 13 Pro เนี่ย มันก็รู้สึกหนักตอนแรกๆที่ถือ แต่พอถือไปเริ่มชินแล้วเนี่ย มันก็เริ่มรู้สึกธรรมดานะครับ วัสดุสแตนเลสที่เป็นขอบข้างเนี่ย มันมันก็จริง แล้วก็เป็นรอยง่ายมากๆ ถ้าใครที่ใช้งานแบบไม่ได้ใส่เคสเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรอยนิ้วมือมันจับง่ายเหลือเกิน แล้วก็เช็ดออกยากเหลือเกินตรงนี้ ดีไซน์ด้านหน้าของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะเป็นจอแบนนะครับ แบนแบบแบนราบไม่มี สองจุดห้า ดี ตรงขอบเลย ส่วนของ Pixel 6 Pro เนี่ยจะเป็นจอโค้งตรงขอบ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะมีปัญหากับการใช้งานที่เกี่ยวกับจอโค้งนะครับ เช่นไม่ถนัดในการใช้ gesture จอโค้งบ้าง มือนิ้วมันชอบลั่นไปโดนจอโค้งบ้าง ทำให้กดตรงนู้นพลาดตรงนี้พลาดอะไรพวกนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่เหมาะกับจอโค้งเนาะ แต่ว่าผมมองว่าจอโค้งของ Pixel 6 Pro เนี่ยไม่ได้โค้งแบบเวอร์วังอลังการเหมือนกับมือถือส่วนใหญ่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจอโค้งก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ใหญ่โตขนาดนั้นแล้วสำหรับปัจจุบันนี้ สำหรับใครบางคนนะ แต่สำหรับบางจำพวกก็อาจจะยังเป็นปัญหาที่เรียกว่าใหญ่มากๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวดีไซน์ผมมองว่าถ้าให้เลือกนะ ให้เลือก หนึ่ง form factor ที่เราชอบ ชอบจอใหญ่หรือชอบจอเล็ก สอง ชอบจอโค้งหรือจอแบน อยู่กับจอโค้งได้ไหม หรือว่าอยู่กับจอโค้งไม่ได้เลยก็ซื้อจอแบนเลือกจอแบนนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่มีผลมากๆต่อการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนของคนเราเนาะ เพราะว่า form factor มันคือสิ่งที่เราสัมผัสเรารู้สึกอยู่ทุกวันแล้วก็ทุกครั้งในการใช้งานมือถือใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเลือกมือถือที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้งานของเราในเรื่อง form factor เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เวลาเลือกซื้อมือถือสำหรับวัสดุของ Pixel 6 Pro เนี่ยขอบข้างจะเป็นอลูมิเนียมขัดเงานะครับ ไม่ได้เป็น stainless steel เหมือน iPhone 13 Pro เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟรมเครื่องอะไรพวกนี้เนี่ย iPhone จะแข็งแรงกว่า เพราะว่า stainless steel เนี่ยมันอยู่ในระดับที่แข็งแรงกว่าอลูมิเนียม แล้วก็ หกจุดเจ็ด นิ้วขนาดจอของ Pixel 6 Pro กับขนาดเครื่องเนี่ยใหญ่มากๆ เทียบกับพวกเรือธง Android ด้วยกัน หรือว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยก็ยังใหญ่กว่าพวกนั้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกดีๆตามที่ผมบอกเรื่องขนาดวัสดุอะไรพวกนี้เรื่องน้ำหนักด้วย อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักเนี่ย Pixel 6 Pro จะหนักกว่าเล็กน้อยนะครับ ที่ สองร้อยสิบ กรัม ส่วนเรื่องภาพลักษณ์ personality เนี่ยผมมองว่าแล้วแต่คนชอบเลย จะชอบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ อย่าง Camera Bar ของ Pixel 6 Pro หรือว่าชอบดีไซน์แบบ Play Safe ธรรมดาของ iPhone 13 Pro เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าทั้งคู่มีเอกลักษณ์และสวยดีทั้งคู่ แต่ว่ามันสวยคนละแบบและคนละสไตล์ครับ ก็ใน part ของดีไซน์ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าสำหรับผม ผม prefer ตัว form factor ของ iPhone 13 Pro มากกว่า โอเค ต่อมาเรื่องจอนะครับ จอเนี่ยหน้ากระดาษ Pixel 6 Pro จะได้เปรียบเล็กน้อยตรงที่เป็นจอ สอง เค แต่ว่าในการใช้งานจริงแล้วเนี่ย ผมมองว่าไม่ว่าจะเลือกตัวไหนก็ได้ทั้งคู่นะครับ เรื่องคุณภาพของจอแสดงผลเนี่ยไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเลือกตัวไหนไปใน สอง ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังกับการใช้งานแน่นอน เป็นจอ อยู่ในระดับแนวหน้าๆของตลาดทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสีเนี่ยของ Pixel ในโหมด Adaptive เนี่ยสีอาจจะดูเนียนแล้วดูสวยกว่า iPhone เล็กน้อยนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าต้องโน้ตด้วยนะว่าการดูคอนเทนต์ในที่แสงน้อย แล้วใช้ความสว่างต่ำๆเนี่ย Pixel ทำได้ดีกว่า iPhone 13 Pro มาก ตรงที่ uniformity หรือว่าความสม่ำเสมอของสีระหว่างจอในที่มืดเนี่ย Pixel 6 Pro ทำได้ดีมากๆ เป็นหนึ่งในมือถือที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี แล้วก็เป็น แอล ที พี โอ ที่ทำในส่วน uniformity ได้ดีที่สุดแล้ว ก็คุณเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนบ่อย คุณปิดไฟเล่นโทรศัพท์บ่อยเนี่ย จอ Pixel 6 Pro ก็อาจจะให้เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีกว่า iPhone 13 Pro ในการมองที่แสงน้อยนะครับ แล้วก็กลับกัน iPhone 13 Pro มี True Tone นะสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะจอมันดูเหลือง แต่บางคนก็อาจจะชอบเพราะถนอมสายตานะครับ ก็โน้ตไว้ทั้งคู่ก็มีดีต่างกันเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องคุณภาพของจอแสดงผลจริงๆ การทัชสกรีนอะไรพวกนี้เนี่ย เลือกตัวไหนดี ผมมองว่าทั้งคู่ ไม่มีตัวไหนน่าผิดหวังเลยนะ ต่อมาเรื่องประสิทธิภาพดีกว่า เรื่องสเปคนะครับ iPhone 13 Pro กินขาดเลย ถึงแม้ว่า Tensor ของ Pixel เนี่ยใน Generation แรกจะโอเค แต่ iPhone 13 Pro มันกินขาดเลยจริงๆ เอ สิบห้า Bionic แรงกว่า Power Efficiency ดีกว่า แล้วก็ Connectivity ก็ดีกว่า พูดถึง Connectivity แล้วเนี่ย ถ้าใช้งานในบ้านเราเนี่ย ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า Pixel 6 Pro แพ้ราบคาบนะครับ ห้าจี ใช้ไม่ได้ VoLTE ใช้ไม่ได้ VoWiFi ใช้ไม่ได้ สี่จี ใช้ได้ แต่ว่าพวก configuration พวก carrier aggregation การรวมคลื่นสัญญาณเข้ามาไว้ด้วยกันเพื่อเพิ่มความเร็ว Pixel 6 Pro ทำในไทยได้แค่ สอง ซี เอ หรือว่าได้แค่ สอง เสานะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นคอมโบไหนน่าจะ หนึ่ง สาม มั้งก็คือ band หนึ่งกับ band สาม ส่วน iPhone 13 Pro เนี่ย ครบในบ้านเราทุก configuration เท่าที่เป็นไปได้นะ ยกเว้น ห้าจี เอส เอ หรือว่า ห้าจี Standalone นะครับ แต่ว่า iPhone 13 Pro ก็จะใช้ ห้าจี เอ็น เอส เอ หรือว่า Non Standalone ในบ้านเราได้นั่นเอง ซึ่ง Pixel 6 Pro เนี่ยไม่มีสิทธิ์ใช้ ห้าจี ได้เลย ทั้งคู่เป็น Wi-Fi หก เหมือนกันครับ แล้วก็จากประสบการณ์การใช้งานที่ผ่านมาเนี่ย Pixel 6 Pro จะทำ speed ใน Wi-Fi หก ได้ดีกว่า iPhone 13 Pro สำหรับของผมเนี่ย test กับ UniFi หก Lite นะครับ เป็น เอช อี แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ ก็ Link Speed สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec นะครับ iPhone 13 Pro เนี่ยสูงสุดที่ผมเคย test ได้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เมกะบิต per sec นะ ส่วน Pixel 6 Pro เนี่ยไต่ไปถึง แปดร้อยหกสิบ เมกะบิต per sec ก็เร็วมากๆนะครับสำหรับเน็ตกิกะบิตสำหรับ Connectivity ก็ถ้าใช้งานในประเทศไทยเชื่อผมเหอะ ซื้อ iPhone 13 Pro ครับ อย่าไปปวดหัวกับ Pixel 6 Pro เลย แต่ถ้าคุณใช้งานเฉยๆ ไม่ได้สนใจเรื่องความเร็วเน็ตอะไรมากมาย ใช้แพ็กเกจ สิบ เมกะบิต per sec Unlimit ต่อเดือนเนี่ย ผมมองว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าที่มีปัญหาจริงๆ อาจจะเป็นเรื่อง VoLTE VoWiFi อะไรพวกนี้มากกว่าสำหรับ Pixel 6 Pro ก็ไปตัดสินใจเราเองแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าใครเป็น Super User นะครับ root เป็นยอมลง Magisk ได้ในเครื่องทำอะไรก็ได้ modify เครื่องได้เนี่ย ก็ซื้อ Pixel 6 Pro ได้เลย เพราะว่ามีโมดูลใน Magisk ที่สามารถเปิดตัว VoLTE แล้วก็ VoWiFi Bypass Carrier Certification ใช้ ห้าจี ได้ด้วยใน Google Pixel นะครับ ก็ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมตัวเองแล้วกันนะสำหรับเรื่องนั้น เรื่องต่อมาครับ แบตเตอรี่ไม่ต้องพูดเลย Pixel 6 Pro มันสู้ iPhone 13 Pro ไม่ได้แม้แต่น้อยเลยนะครับ ถ้าคุณเป็น heavy user ที่ใช้งานนานๆเนี่ย iPhone 13 Pro ได้เปรียบเยอะมาก แล้วก็การชาร์จก็ทำได้เร็วกว่า Pixel iPhone 13 Pro เนี่ยชาร์จจากศูนย์เต็มร้อยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น ส่วน Pixel 6 Pro เนี่ย สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นต่างกันเยอะเหมือนกันนะสำหรับ speed ในการชาร์จแบบมีสาย ถ้าแบตเตอรี่แล้วก็ power เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณเนี่ย ไป iPhone 13 Pro ได้เลย ไม่ต้องคิด ลำโพง ผมมองว่า iPhone มีความแตกต่างระหว่างลำโพงบนกับล่างที่น้อยกว่า Pixel แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยแนวเสียงไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น Pixel มีโหมด Adaptive Sound ก็คือจับเสียงจากรอบๆข้างมา แล้วก็มา Optimize หรือว่ามาจูนลำโพงของ Pixel ในสถานการณ์นั้นเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยได้ในบางสถานการณ์นะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่าสูสีแล้วก็ใกล้เคียงกันลำโพงไม่มีนัยสำคัญในการเลือกสำหรับมือถือ สอง ตัวนี้ครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับไมโครโฟน Biometrics การปลดล็อก iPhone ปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี Pixel ปลดล็อกด้วยสแกนนิ้วใต้จอ คือ Face ไอ ดี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด-สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราใส่หน้ากากกันเวลาอยู่นอกบ้าน มันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับสำหรับ iPhone เนี่ย แทบจะตีเป็นมือถือที่ไม่มี Biometrics ก็ได้เลยมั้งในปีนี้นะครับ ส่วน Pixel เนี่ย สแกนนิ้วก็จริง ใต้จอก็จริง แต่ช้า ตำแหน่งดีแต่ช้า แล้วก็ไว้ใจได้น้อยกว่าพวกสแกนนิ้วใต้จอตัวอื่น รวมถึงตัวที่ออกมาก่อนหน้า สองถึงสาม ปี อย่าง OnePlus เจ็ด Pro อะไรพวกนี้เนี่ย พวกนั้นยังทำสแกนนิ้วใต้จอได้เร็วกว่าเลยนะครับ Google ก็ออกมาอ้างนะว่า เพราะว่ามันเพิ่ม layer ของความปลอดภัยเข้าไปทำให้เวลาปลดล็อกเนี่ยจะต้องมีการ Verify อะไรที่มันลึกซึ้งกว่าสแกนนิ้วใต้จอของมือถือรุ่นอื่น มันก็เลยทำให้มันช้ากว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็น Optical Fingerprint Sensor นะ เวลาเอานิ้วแตะลงไป มันก็จะมีแสงส่องมาตรงนิ้ว นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ของความที่มันเป็น Optical Fingerprint Sensor เพราะถ้าเป็น Ultrasonic เนี่ยมันจะไม่มีความจำเป็นจะต้องฉายแสงเลย เพราะว่ามันตรวจจับ Ultrasonic เอา ก็สำหรับ Biometrics เนี่ย คือทั้งคู่ไม่ค่อยโอเค ทั้งคู่ Pixel ไม่โอเคที่ช้าและไว้ใจไม่ค่อยได้ ส่วน iPhone ไม่โอเคที่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด-สองพันยี่สิบสอง แทบไม่ได้ใช้งานเลย แต่ว่ามันมันดีนะ Face ไอ ดี มันดีครับ แต่มันไม่ได้ดีในปีนี้ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ย ก็คงเลือกเป็นสแกนนิ้วใต้จอดีกว่า เพราะว่าได้ใช้งานจริงกว่า แล้วก็เข้าถึงตัวเครื่องได้เร็วกว่า โอเค ต่อมาเรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวแยกเป็นภาพนิ่งกับวิดีโอเนาะ เอาวิดีโอก่อนแล้วกัน วิดีโอเนี่ยมันไม่ได้แพ้ขาดลอยขนาดปีที่แล้วนะ แต่ก็ iPhone ยังได้ดีกว่าอยู่ดีนะครับ ด้าน support ด้านความนิ่งของ frame rate ในการถ่ายเรื่องภาพเรื่องโปรไฟล์ที่ถ่ายได้เนี่ย iPhone ถ่าย Dolby เอช ดี อาร์ ได้ ลง Filmic Pro ถ่าย Log ได้ ถ่าย ProRes สองพันยี่สิบ ได้ ถ่าย Format ได้เยอะมากนะครับ ทั้ง Codec ทั้ง Format ทั้งอะไรมากมายเนี่ย iPhone มี support ที่ดีกว่า Google เยอะมาก แต่ถ้าถ่ายแล้วสีสวยกว่า ผมมองว่าสีจบเลยของ Pixel อ่ะ อาจจะดูดีกว่าในบางกรณี แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือภาพ Pixel อัด sharpness ในที่แสงดีเนี่ยมาเยอะกว่าของ iPhone นะครับ ถ้าถ่ายสั้นๆแล้วลงเลยเนี่ยผมมองว่า Pixel อาจจะดูดีกว่า แต่ที่เหลือแล้วเนี่ย iPhone กินงานวิดีโอขาดหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกันสั่นไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกในการถ่ายโปรไฟล์ Gamma Curve ต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ย iPhone มีให้เลือกเยอะกว่ามาก ตัว iPhone เนี่ยเหมาะกับการเป็น professional cinematography mobile phone มากกว่าของ Pixel เยอะมากเลยในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็มีพวก cinematic mode อะไรพวกนี้ด้วยนะ คุณภาพโดยรวมดีกว่านะครับ ไว้ใจได้มากกว่านั่นเอง ถ่ายแล้วใช้งานจริงได้ดีกว่า หลาย ๆ วิดีโอที่เป็น B-roll insert หรือว่าวิดีโอเล็ก ๆ น้อย ๆ ในช่องผมเนี่ย ก็ใช้ iPhone 13 Pro ถ่ายทั้งหมด แล้วก็วิดีโอสำหรับเลนส์ Telephoto สี่ เอ็กซ์ ใน Pixel เนี่ย มันถือต่อให้มือคุณนิ่งยังไง มันก็จะมีสั่นละลิกละลิกกันนะครับสำหรับตัวมือถือตัวอื่นที่ใช้เลนส์ Periscope เนี่ย มันจะมีการทำกันสั่นที่ aggressive กว่านี้ทำให้เลนส์ Telephoto เนี่ยดูไม่สั่นเท่ากับของ Pixel ก็นั่นคือในส่วนของวิดีโอนะครับ ส่วนในส่วนของภาพนิ่งเนี่ย หลายๆคนก็จะชอบบอกว่าภาพ iPhone เนี่ยมัน natural มันธรรมชาติใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมเอาไปถ่ายมาแล้วผมเจอเนี่ย มันไม่ได้ธรรมชาติอะสีมัน mute กว่าธรรมชาติ แทบจะทุกซีนเลยสำหรับ iPhone โดยเฉพาะการถ่ายธรรมชาติ การถ่ายพวกซีนในหน้าหนาวอะไรพวกนี้เนี่ย สีของ iPhone จะดูแบบจืด mute ไปเลย ไม่เหมือนของจริงนะครับ จืดกว่าของจริง Clarity หนักมาก ภาพจะถูกเปิด Clarity มาหมด และอย่างจะดูแบบเคลียร์จนไม่จำเป็นอะนะครับ แล้วก็ texture ต่างๆ จะเละเทะอะไรพวกนี้ไปหมดเลย เป็นหมดทั้ง สาม กล้อง คุณภาพก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้ แต่ผมว่ามันไม่ได้อยู่ใน tier list มือถือที่ถ่ายรูปสวยอันดับต้นๆของผมในปีนี้แล้วก็สำหรับในฐานะที่เป็นคนชอบถ่ายภาพ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งภาพเนี่ย ต่อให้พูดถึงในการถ่ายเป็นโหมด auto อย่างเดียวก่อนเนี่ย ผมก็ให้ Pixel 6 Pro กิน iPhone 13 Pro เยอะมาก ๆ อยู่ดี ถ้าเอาไปถ่ายภาพเนี่ย ผมหยิบ Pixel 6 Pro ไม่คิดไม่คิดแม้แต่นิดเดียวเลย iPhone เนี่ย กล้องผมมองว่ามีไว้แค่เป็นกล้องแบบ snap หรือว่าเป็นกล้องแบบถ่ายบรรยากาศ ถ่ายเบื้องหลังการถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า Pixel เนี่ยเป็นกล้องสร้างผลงานสำหรับผมได้ มันต่างกันขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ iPhone 13 Pro มี Pro RAW ใช่ไหม Pixel 6 Pro มี เอช ดี อาร์ Plus RAW นะครับ คุณภาพของทั้งคู่เรื่อง Dynamic Range เนี่ย ผมมองว่าใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างกันมาก แต่ในส่วนของเนื้อไฟล์การเก็บสี อะไรพวกนี้เนี่ย Pixel ทำได้ดีกว่า iPhone มาก ๆ นะครับ iPhone มันเหมือนแบบ ready to bake อะคือมันแทบมันใส่ทุกอย่างในแพ็กเกจของ Pro RAW มาให้หมดแล้ว รวมถึงโปรไฟล์สี โปรไฟล์แสงใน Pro RAW ด้วยซ้ำอะนะครับ ใน Adobe Lightroom อะในขณะที่ Pixel มาคุณเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างเลย แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปในวิดีโอก่อนก็คือ ผมเลือกที่จะเริ่มทำอะไรจากศูนย์ดีกว่ามาแก้ไขงานอะไรที่มันทำแล้วมันเละเทะไปแล้วนะครับ คือภาพ iPhone เนี่ย texture เละ clarity เละ sharpness แก้ได้ แต่อื่นๆเนี่ย ผมมองว่า Pixel มันทำภาพได้สนุกกว่า ถ่ายสนุกกว่า แล้วก็มัน enjoy มากกว่านะครับ มี Telephoto สี่ เอ็กซ์ ด้วย ซึ่งคุณภาพมันดีกว่า สาม เอ็กซ์ ของ iPhone พอสมควร กล้องหลักผมมองว่า on par กันในที่แสงดีที่แสงน้อย iPhone จะไว้ใจได้มากกว่า ภาพจะสม่ำเสมอกว่า แต่ Pixel ก็ไว้ใจได้ แค่ภาพไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ คาดการณ์ไม่ค่อยได้ว่าภาพที่ถ่ายออกมาจะเป็นอารมณ์ประมาณไหน แต่ iPhone จะคาดการณ์ได้ แต่ Pixel เนี่ยมันแบบถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ใช่ไหม ภาพของ Pixel เนี่ยมันจะเป็น สิบ เต็ม สิบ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  แปด เต็ม สิบ แปดจุดห้า เต็ม สิบ สิบ เต็ม สิบ สิบ เต็ม สิบ แต่ iPhone เนี่ยมันจะมักจะเป็นประมาณแบบ หก เต็ม สิบ เจ็ด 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 เต็ม สิบ อะไรแบบเนี้ยตลอดนะครับ คือภาพมันจะอยู่ใน range ที่มันใกล้เคียงกันมากกว่า ก็คือเราคาดหวังและคาดเดาภาพจาก iPhone ได้ง่ายกว่าจาก Pixel นั่นเอง แต่โดยรวมแล้วผมมองว่า Pixel คุณภาพดีกว่า ก็สำหรับเรื่องกล้องผมให้ Pixel เหนือกว่ามากๆในภาพนิ่งนะครับ โอเค เรื่องรองสุดท้ายพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์ของทั้งคู่ดีกว่า iOS สิบห้า กับ Android สิบสอง ที่เป็น Google Customize ตัว ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ของเครื่องนี้ Pixel เครื่องนี้เนี่ยมาเอง Material You นะครับ ด้านความเสถียร ด้านความไว ความเชื่อถือได้ reliability เนี่ย iPhone กินขาดเลยในวินาทีเนี่ยนะ อนาคต Pixel อาจจะดีขึ้นมากๆก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ และเราไม่รู้ว่าจะดีขึ้นได้ขนาดไหน แต่นั่นแหละ ตอนเนี้ย Pixel 6 Pro เป็นหนึ่งในมือถือที่เรียกว่า buggy ที่สุดที่ผมเคยใช้มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ถึงแม้ว่าจะอัปเดต patch เดือนธันวาคมไปแล้วก็ยังแบบ System ยู ไอ not responding บ้าง คือมันไม่ใช่ประสบการณ์การใช้งาน Android ที่ Google เคยให้กับผู้ใช้อ่ะ มันไม่ได้เสถียร ไม่ได้ลื่น ไม่ได้แบบ blazing fast ไม่ได้ มีอะไรที่แบบโดดเด่นจาก Android ตัวอื่นในตอนนี้นะ เพราะว่าเข้าใจว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่อง source code อะไรก็รอ Google แก้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ยิ่งอัพมาเนี่ยยิ่งมีปัญหาในฟอรัมต่างประเทศเนาะ โชคดีที่เครื่องผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความน่าเชื่อถือของซอฟต์แวร์เนี่ย ตอนนี้ต้องให้ iPhone ก่อนเลย ก็ประมาณนี้แหละ แล้วสุดท้ายคือเรื่องราคาใช่ไหมล่ะ ราคาของ Pixel หก Pro เนี่ยมันเปิดมาน่าจะเป็นเรือธงที่ถูกที่สุดในปีที่ผ่านมา Pixel หก Pro เปิดมาราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์หรือว่าประมาณ สองหมื่น ปลายๆ ไม่ถึง สามหมื่น กับ iPhone 13 Pro ที่เปิดมาประมาณ สามหมื่น ต้นๆ ถึงกลางๆ เนี่ย ราคาต่างกันขนาดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผมอะยังไงผมก็หยิบ Pixel 6 Pro เพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนที่ติด iOS แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าสบายใจกับ Android มากกว่านะครับ ยังไงผมก็เลือก Pixel 6 Pro อยู่แล้ว แล้วก็ผมอยู่ในประเทศที่ connectivity ไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับ Pixel ก็จะเลือก Pixel นะ แต่ถ้ากลับไปใช้ในไทยเมื่อไหร่นะครับ คงได้หยิบ iPhone ออกมาใช้บ่อยกว่า Pixel เรื่อง connectivity อะไรพวกนี้ แล้วก็ความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนชอบอะไรหวือหวา ลูกเล่นใหม่ๆ แพรวๆ เป็นดาวดวงใหม่ คุณก็เลือก Pixel น่าจะพูดอย่างนี้ได้นะ Pixel หลายๆอย่างมัน ได้แบบสุดกว่า iPhone แต่บางอย่างก็แย่กว่าเหมือนกัน ในขณะที่ iPhone เนี่ยมันคือมือถือที่เชื่อถือได้ตลอดมา แล้วก็เป็นมือถือที่แบบพอคิดอะไรไม่ออกก็เลือก iPhone นั่นแหละ ปัญหาน้อย แล้วก็ใครที่ไม่ได้มี use case ที่พิเศษเนี่ย ก็ iPhone เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเคแล้วสำหรับยุคนี้นะครับ แล้วยิ่งในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย iPhone สิบสาม Series เนี่ยเป็น iPhone ที่ผมแนะนำเลยนะ คนที่มาจาก Android หรือว่าคนที่ยังไม่เคยใช้มือถืออะไรก็ตามเนี่ย หรือว่ามาจากฝาพับอะไรเลยก็ตาม ถ้าคุณอยากเริ่มใช้ iPhone นะครับ สิบสาม Series เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับคุณนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิว iPhone 13 Pro ปะทะ Google Pixel 6 Pro นะครับ เลือกที่ใช่ใช้ที่ชอบเถอะ แล้วก็อย่าฟังเสียงเอ่ยเสียงรอบข้างมากเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมแทนจากแทน Channel ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ